สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วค่ะในช่อง KET USA Channel คุณศรีสะเกษก็เด้งคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นวันที่ 27 มกราคม 2021 นะคะณตอนนี้ก็3ทุ่มเศษๆแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้สภาพอากาศก็หนาวเย็นตามปกติอีกเช่นเคย แต่ว่าไม่มีหิมะไม่มีฝนน้ำแข็งไม่มีฝนนะคะ แต่ว่าก็หนาวเย็น พรุ่งนี้เขาบอกว่าจะหนาวยิ่งกว่านี้อีกนะคะ ก็มาคอยดูกันว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลงขนาดไหนนะคะ แล้วก็วันนี้เกดก็ไปทำงานตามปกติอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คิดถึงค่ะ อยากจะมานั่งคุยเรื่องต่างๆ นานาให้ฟังนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้คุยกันแบบนี้หลายวันแล้วเนาะเกดก็เลยอยากจะมานั่งคุยเรื่องราวต่างๆ ที่ไปได้ยินได้ฟังมาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆ คือ ก็มีด้วยกันอยู่หลายเรื่องนะคะ คือเรื่องแรกก็ ฝรั่งต้มฝรั่งนะคะ อยากรู้ไหมว่าฝรั่งต้มฝรั่งเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเกดจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วก็เรื่องแก่แล้วแก่เลยนะคะ แก่แล้วแก่เลยนี่คือตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ เรื่องของ คนที่เขาไปฉีดวัคซีนมานะคะ แล้วก็อาการแพ้วัคซีนนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เกดจะมาเล่าให้ฟังเนาะเอาเรื่อง วัคซีนก่อนแล้วกันเนาะคือคุณลุงที่อยู่บริษัทนะคะที่ทำงานด้วยกันกับเกดเนี่ยแหละนะคะเขาก็อายุ 60 แล้วเนาะเขาก็ไปฉีดวัคซีนนะคะเมื่อ สุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแหละนะคะ แล้วทีนี้เขาก็มี side effect นะคะ วันที่เขามาทำงานเมื่อวันจันทร์นะคะ คือเขาไอไอมากๆเลยนะคะ ตอนแรกเกดก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเขาไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือพอเกดไปเห็นเขาที่ทำงานเนาะที่ออฟฟิศตอนเช้าของวันจันทร์เขาเข้ามาแล้วเขาก็มานั่งเขียน กระดาษในออฟฟิศเขาก็ไอ ไอไอจนแบบว่าคือไอแห้งๆนะคะ ไอจนแบบเกดจน เป็นกังวลว่าเขาติดโควิดหรือเปล่า ในตอนนั้นเกดยังไม่ทราบว่าเขาไปฉีดวัคซีนมานะคะ เกดก็ลุกขึ้นไปเกดนั่งอยู่ในออฟฟิศตัวเองนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นไปถามเขาว่าเธอเป็นอะไรทำไมเธอไอจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงเขาก็ไม่ตอบเกดหรอกนะคะ แล้วทีนี้เกดก็เดินกลับมานั่งที่โต๊ะที่ออฟฟิศของตัวเอง แล้วทีนี้บอสก็เข้าไปถามเขานะคะว่า เธอเป็นอะไรทำไมเธอถึงแบบไออย่างเงี้ยคือเธอป่วยหรือเปล่าหรือว่าเธอเป็นหวัดหรือว่าอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็บอกบอสนะคะว่าเขาเนี่ยไปฉีดวัคซีนมาว่างั้นพอหลังจากที่เขาฉีดวัคซีนมาแล้วเขาก็ไอเขาว่าอย่างเงี้ยเขาก็มีอาการไออย่างนี้ตลอด แล้วเขารู้ว่าเขาไอเขาก็ไม่ปิดปากนะคะเพื่อนๆเขาไม่ใส่แมสนะ เกดคือเป็นอะไรที่ คือไม่มีความรับผิดชอบนะคะเพื่อนๆไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม คือรู้ว่าตัวเองไอขนาดนี้น่าจะหาแมสใส่นะคะ ไม่ใช่ว่าไอแบบธรรมดาเหมือนกับไออย่าง นานๆทีไอคอกๆอย่างเนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเข้ามาแล้วมันนั่งแบบไอจนเราต้องเป็นกังวลว่าอุ้ยทำไมเขาถึงไอหนักขนาดนั้นเนาะ เก๋ก็เลยเป็นกังวลนะคะ คือในบริษัทก็คือเวลาในช่วงเช้าๆเนี่ยทุกคนจะมารวมกันในออฟฟิศนะคะ เพื่อที่ จะแจกจ่ายงานนะคะ ว่าใครมีหน้าที่ที่จะต้องไปที่ไหนที่ไหนบ้างในแต่ละวันเขาก็จะมีตารางงานว่าเธอจะต้องไปทำบ้านนี้บ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เขามานั่งไอลักษณะนั้นแล้วไม่ปิดปากปิดอะไรแล้วมันเป็นอะไรที่ทำให้เก็บเป็นกังวลว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นติดเชื้อขึ้นมาจริงๆแล้วก็มันก็ต้องแพร่ไปหมดทุกคน ถึงตอนนั้นมันก็ต้องแยกกันไปหมดทุกคน บริษัทก็จะต้องปิดแล้วก็ไปกักตัวกันหมดทุกคนสินะคะเก๋ก็เลยเป็นกังวลนะคะ แต่พูดไปบอสเขาไม่ค่อยเป็นแบบไม่เป็นกังวลเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะเห็นไอเห็นจามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเป็นแค่ หวัดธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ใช่คนเราก็เป็นหวัดธรรมดาก็มันสันนิษฐานไปได้แต่ในสถานการณ์ลักษณะนี้ใช่ไหมคะเราจะต้องสันนิษฐานไปในทางที่มันเป็นไปได้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นลักษณะนั้น เราก็จะต้องใส่แมสปิดปากปิดจมูกตัวเองนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันถ้าเกิดว่าตัวเองไม่เป็นก็แล้วไป ไม่ใช่ว่าตัวเอง ไปฉีดมาแล้วแล้วคิดว่า ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยใครจะไปทราบว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นนะคะ คนอื่นเขาไม่รู้นะ ถึงตัวคุณจะไปฉีดมาแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้รับเชื้อก่อนที่คุณจะไปฉีดก็ใครจะไปรู้อีกใช่ไหมคะ มันเป็นไปได้หมดนั่นแหละนะคะ วันต่อมาเขาก็เลยหาแมสมาใส่นะคะ แล้วเขาก็ยังไออยู่นะคะ ก็ยังไออยู่ แต่ว่าก็ยังดีหน่อยที่ว่าเขาใส่แมสนะคะ แต่ว่าเกดก็คือพยายามใส่แมสตัวเองนะคะ ป้องกันตัวเองไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็มีคนที่เรารักเหมือนกัน เราก็ไม่อยากที่จะนำเชื้อมาให้กับคนที่เรารักในครอบครัวของเราเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตนะคะ น้ำส้มค่ะ ดื่มแก้กระหาย พูดมากเจ็บคอ <laughs> โอเค อ้าว เรื่องของแก่แล้วแก่เลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใครเป็นบ้างคะ อยากจะทราบว่าใครเป็นบ้างคะอันเนี้ย เอา ถ้าใครเป็นลักษณะเหมือนอย่างที่เกดเป็นนี่คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ คอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ <laughs> คือ ก็ ว่าไปเกดก็แก่แล้วเนาะ อายุก็ปีนี้ก็จะเต็ม 45 แล้วนะคะ คือสมองเดี๋ยวนี้นะคือเหมือนกับว่าความจำเริ่มจะลดลงมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ความจำดีมากค่ะจำเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เป็น 20-30 เบอร์โดยที่ไม่ต้องจดเลยนะคะแต่ทุกวันนี้แม้แต่เบอร์เดียวก็ยังยากเลยค่ะนะคะคือ ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเนาะเกดก็ออกไปทานข้าวทานอาหารกับสามีที่ว่าไปทานพิซซ่าแล้วก็ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันเกดก็ใช้กระเป๋าถืออีกใบหนึ่งนะคะก็เอาไอ้ wallet นะคะกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะซึ่งมี พวกเอกสารต่างๆนะคะบัตรเครดิตบัตรdriver license อะไรต่างๆของเกดนะคะเกดก็ใส่ไปในนั้นนะคะแล้วทีนี้ เกดก็ไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าใบนั้นนะคะแล้วก็กระเป๋าใบนั้นก็อยู่บ้านเวลาที่เกดไปทำงานนี่เกดจะใช้กระเป๋าถือสำหรับไปทำงานโดยเฉพาะนะคะที่ว่ามันสกปรกอะไรประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่างานของเกดมันสกปรกเกดก็ไม่ได้ถือกระเป๋าอะไรสวยๆดีๆนะคะก็ใช้กระเป๋าแบบ <laughs> ธรรมดานะคะเกดก็คิดว่าตัวเองน่ะนำกระเป๋าสตางค์น่ะมาใส่ในกระเป๋าถือไอ้ตัวนี้แล้วนะคะก็ไม่ได้ใส่ใจก็ตั้งแต่วันจันทร์นะคะไม่เคยได้เช็คเลยว่าตัวเองน่ะนำกระเป๋าสตางค์มาใส่ในกระเป๋านี้หรือเปล่านะคะ พอดีวันนี้ก็เอาอาหารกลางวันใส่ไปในกระเป๋าเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ไปทานอาหารกลางวันนะคะเกดก็นำอาหารออกจากกระเป๋าแล้วก็มาทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะจนช่วงบ่ายจนจะเลิกงานแล้วนะคะเพื่อนๆเกดก็มาดูเช็คดูในกระเป๋านะคะว่าตัวเองมีอะไรลืมอะไรข้างนอกวางไว้ข้างนอกอะไรหรือเปล่าได้หยิบมาใส่กระเป๋าหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เปิดดูทีนี้ไม่เห็นกระเป๋าสตางค์ตกใจค่ะเพื่อนๆตกใจคิดว่าตัวเองทำกระเป๋าสตางค์หายนะคะเป็นกังวลนะคะ <laughs> คือบอกกับเด็กหนุ่มเพราะว่าก็ไปทำงานกับเด็กหนุ่มนะคะก็บอกเขาว่าเฮ้ยฉันทำกระเป๋าสตางค์หายไม่รู้ว่าฉันเอาไปไว้ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบกระวนกระวายนะคะแล้วก็เลยคิดไปคิดมาเอ้ยตัวเอง ได้เอาออกจากกระเป๋าใบนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดไปคิดมาก็เลยอุ้ย อาจจะไม่ได้เอาออกจากกระเป๋าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ารีบกลับบ้านนะวันนี้ก็เลิกงานก่อนปกตินิดหน่อยนะคะก็รีบกลับมาบ้านนะคะมาเช็คดูว่าตัวเองน่ะได้ลืมไว้ในกระเป๋าใบนั้นหรือเปล่านะคะกลับมาถึงบ้านรีบวิ่งเข้ามาดูในกระเป๋าใบนั้นก็มาเจอนะคะก็โล่งออกไปค่ะนี่ไม่ได้เป็นครั้งแรกนะคะเพื่อนๆนี่เป็นหลายครั้งแล้วค่ะนะคะ <laughs> เกี่ยวกับกระเป๋าไอ้สตางค์เนี่ยนะคะหลายครั้งแล้วค่ะแล้วก็มี ลืมอย่างอื่นอีกคือมันหลายครั้งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเกดกลัวมากๆเลยกลัวว่าตัวเองจะเป็นอัลไซเมอร์นะคะเป็นโรคความจำเสื่อมนะคะจะต้องไปปรึกษาแพทย์อย่างเร่งด่วนแล้วนะคะมีใครเป็นอย่างนี้บ้างเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะเพื่อนๆนำมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังค่ะนะคะอันนี้คือแก่แล้วแก่เลยจริงๆนะคะเพื่อนๆไม่สามารถจะนำกลับคืนมาได้เลยค่ะความทรงจำเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าวันไหนไม่เห็นมีคลิปใหม่ๆโพสต์ลงไปแสดงว่าลืมแล้วก็หลุดโลกไปแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่แหละค่ะนำมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังนะคะ แล้วก็ เรื่อง ฝรั่งต้มฝรั่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสอยู่นะคะเพื่อนๆคือชาวออมิชนะคะอย่างที่เกดเคยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมไปแล้วหลายๆครั้งนะคะว่าเกี่ยวกับชาวออมิชคือพวกเขาไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของโลกภายนอกใช่ไหมคะเขาก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับว่าอะไรเกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะข่าวคราวอะไรพวกนี้เขาก็ไม่ค่อยจะได้สนใจสักเท่าไหร่นะคะทีนี้ เขาก็ ไปทำงานคือบริษัทจ้างผู้รับเหมาด้วยนะคะไม่ได้ทำเฉพาะแค่คนงานของบริษัทตัวเองจะจ้างผู้รับเหมาให้เข้ามาช่วยทำด้วยนะคะทีนี้ก็คือเขาก็จ้างชาวออมิชนะคะเข้ามาช่วยทำงานก่อสร้างที่บ้านหลังหนึ่งนะคะแล้วทีนี้ชาวออมิชกลุ่มนี้นะคะเขาไปได้ข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโควิดค่ะมีคนไปบอกเขานะคะก็เกิดว่าเขาติดเชื้อโควิดนะคะเขาจะไม่เป็นโรคหัวใจวายเขาจะไม่เป็นโรค cancer นะคะก็คือเป็นโรคมะเร็งนะคะเขาจะไม่เป็นสองโรคนี้ว่างั้นนะคะเขานำมาเล่าให้กับเพื่อนร่วมงานของเกดฟังนะคะทีนี้เพื่อนร่วมงานของเกดก็เลย พูดให้เขาฟังให้เขาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะตอนแรกเกดได้ยินนะคะคือเพื่อนร่วมงานมาเล่าให้ฟังนะคะ เกดได้ยินเกดก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเขาพูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะทีนี้เกดก็เลยถามเขาเพื่อความแน่ใจอีกครั้งนะคะเขาก็เลยบอกว่าจริงเขาพูดอย่างนี้ให้ฉันฟังจริงๆฉันก็เลยบอกเข้าไปว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ มันเป็นสิ่งที่ ก็เรียกว่าฝรั่งต้มฝรั่งนะคะเพื่อนๆคือทำไมถึงไป บอกเขาลักษณะนั้นคือรู้อยู่แล้วว่าชาวออมิชเนี่ยเขาคือไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารเรื่องของโลกภายนอกสักเท่าไหร่นะคะคือเขาได้ยินมายังไงเขาก็จะเชื่อลักษณะนั้นแล้วเขาก็นำไป บอกกับคนในชุมชนของเขาว่า ข่าวสารอะไรที่เขาได้รับมาที่เขาได้ยินมาเขาก็ไปเล่าสู่กันฟังนะคะเขาก็เชื่อกันนะคะทีนี้ว่าไอ้เรื่องนี้นะมันไม่เป็นจริงนะคะเพื่อนร่วมงานของเกดก็เลยไปบอกให้เขาฟังนะคะพูดให้เขาเข้าใจว่าเรื่องที่เธอได้ยินมาข้อมูลที่เธอได้ยินมาน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคนที่เขาได้รับโควิดน่ะเขาถ้าเกิดว่าเธอสุขภาพไม่ดีอย่างเธอเป็นโรคหัวใจอย่างเธอเป็นโรคทางเดินหายใจเป็นโรคอะไรก็ช่างที่สุขภาพของเธอไม่ดีอยู่แล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเธอได้รับเชื้อโรคนี้น่ะมันยิ่งจะทำให้เธอแย่แล้วก็อาจจะทำให้เธอน่ะเสียชีวิตได้เขาก็คือคุยให้ชาวออมิชเขาให้เขาเข้าใจอ่ะนะคะทีนี้เขาก็เลยแบบ แบบคือเข้าใจมากขึ้นนะคะคือเก๋คิดว่าทำไม คนที่เขาไปคุยให้ชาวออมิชฟังลักษณะนี้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากจะล้อเล่นหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ แต่ที่นี่ชาวออมิชเขาไม่ได้คิดในทางล้อเล่นนะคะ เขาคิดเป็นซีเรียสนะคะ คือเขาคิดว่ามันเป็นจริง เขาก็นำไปพูดไปคุยสู่กันฟังนะคะอะไรที่เกดได้ยินแล้วอุ้ยคนที่ไปคุยให้เขาฟังนี่มันเป็นคนที่นิสัยแย่มากเลยนะคะ ไปให้ข้อมูลในสิ่งที่มันไม่เป็นจริง โอ้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ เกดก็คิดถึง <laughs> เรื่องที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆก็คงจะทราบกันดีนะคะ เกี่ยวกับที่มี พิธีกรสาว ชื่อดังที่ขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมใช่ไหมคะ ที่บอกว่าอาหารเสริมของเธอนั้นสามารถทานแล้วจะยกกระชับหน้า คางย้วยๆอย่างนี้ก็สามารถตึงกระชับนะคะ หน้าก็จะยกตาก็จะเป็น2ชั้นนะคะ ตาไม่ตก ตาจะเป็น2ชั้น จมูกก็จะโด่งนะคะเพื่อนๆ จมูกก็จะโด่ง อันนี้มันก็เป็นโฆษณาที่เหลือเชื่อเกินนะคะ แล้วยิ่งมาบอกว่าทานแล้วไม่เป็นโควิดด้วยนะคะ สามารถป้องกันโควิดได้ด้วยนะคะ ทานแล้วคุณจะไม่ติดโควิดนะคะ เชื้อโควิดที่เป็นอยู่ก็จะหายไปนะคะ อันนี้คือมันเป็นโฆษณาที่เกินความเป็นจริง ซึ่งมันไม่มีทางที่มันจะเป็นไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นลักษณะนั้นนะคะ พวกนักวิจัยเขาก็คงไม่ต้องมาวิจัยหาวัคซีนกันแล้วล่ะค่ะนะคะ ไปหาซื้ออาหารเสริมเนี่ยมาทานกันนะคะ ทั่วโลกเลย ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องเป็นโควิดกันอีกต่อไปนะคะ ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรืองอีกต่างหากนะคะ มันเป็นอะไรที่ใช้สมองกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เป็นผู้บริโภคนะคะ เราต้องใช้สมองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างที่เขาเสนอออกไปนะคะ เราต้อง หาความจริงนะคะ ดูพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาน่ะมันเป็นจริงขนาดไหนนะคะเพื่อนๆนำมาเล่านำมาแชร์สู่กันฟังนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ พูดมากก็ ปากแห้งอีกแล้ว <laughs> ดื่มนิดหน่อย อันนี้น่ะ มีประโยชน์แน่นอนค่ะ วิตามินซี 100% นะคะ น้ำส้ม <laughs> วิตามินซีแน่นอนค่ะ วิตามินซีอ่ะมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ คนที่อยากหน้าสวยหน้าเด้งนะคะ ก็ วิตามินซีเยอะๆค่ะ ช่วยบำรุงผิวนะคะ <laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เก๋ก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ให้เกียรติด้วยดีตลอดมานะคะ ถ้าชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Love love everyone นะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs>